มีความปรารถนาพระเจ้า ตรัสต่อ เวลานั้นชื่นชมยินดีแต่ว่าสำคัญคือว่า ถ้าเรา ชื่นชมยินดี เพราะเรื่องอดีตเรายังมีสันติสุขอยู่ หนึ่งคือว่า รู้จักพระคุณก่อน รู้จักพระเจ้าพระเยซูทรงกระทำเพื่อเราอะไร ทำไมเราสรรเสริญพระเจ้า ทำไมเราขับร้องอยากจะ ทุ่มเทชีวิตของเราเพื่อพระเยซูคริสต์อยากจะเป็นพยาน คนที่รู้จักพระคุณพระเจ้าเขาทำได้เขาทำได้ ก่อนประกาศข่าวประเสริฐ ก่อนถวายตัวของเราแด่พระเยซูคริสต์ ถามเองก่อนครับ ข้าพเจ้ารู้จัก พระคุณพระเจ้าคืออะไร ข้าพเจ้ารู้จักพระคุณจริงๆหรือเปล่า เราขอบพระคุณแด่พระเจ้าเพราะ ของขวัญ พระเจ้า ด้วย สำคัญคือว่าเราขอบพระคุณพระเจ้าเพราะ พระคุณพระเจ้าพระคุณพระเจ้า มานาเส ลืมหรือไม่รู้ พระคุณ ทรงคือว่า พระเจ้าทรงพอพระทัยการกลับใจของเขา ของ มานาเสครับ อ่านข้อที่10ถึงข้อที่13ครับ ข้อที่10ถึงข้อที่13อ๋อคือเมื่อกี้นี้ทรงพงศาวดารบทที่33ข้อที่10ถึงข้อที่13
พระเจ้าตรัสกับมนัสเสห์และประชาชนของพระองค์ แต่เขาทั้งหลายไม่ฟัง เพราะฉะนั้นพระเจ้าทรงให้ผู้บังคับการกองทหารพระราชาแห่งอัสซีเรียมาต่อสู้กับเขาทั้งหลาย เอาเบ็ดเกี่ยวมนัสเสห์และจองจำด้วยตรวนทองสำริดและนำพระองค์มายังบาบิโลน และเมื่อพระองค์ทรงทุกข์ยาก พระองค์ทรงวิงวอนขอพระกรุณาต่อพระยะโฮวาห์พระเจ้าของพระองค์ และถ่อมพระทัยลงอย่างมากต่อพระเจ้าของบรรพบุรุษของพระองค์ พระองค์ทรงอธิษฐานต่อและพระเจ้าทรงรับคำวิงวอนของท่าน และฟังคำอ้อนวอนของท่าน และนำท่านกลับมายังกรุงเยรูซาเล็มในราชอาณาจักรของท่านอีก แล้วมนัสเสห์ทรงทราบว่าพระเยโฮวาห์ทรงเป็นพระเจ้า
คือว่า พระเจ้าทรงพอพระทัยการกลับใจของเรา การกลับใจของเราก็ได้หรือ สารภาพบาปของเราก็ได้ ถ้าเข้าใจยากทางการกลับใจใหม่ คือสารภาพบาปก็ได้ เราเข้าใจว่า มานัสเสไม่มีคุณสมบัติที่ได้รับการอภัยบาปจากพระเจ้า พระเจ้า อภัยบาปอภัยให้ ยกโทษ มานัสเสถึงแม้ว่า ความบาปของมานัสเส พระเจ้าอภัยให้เราถึงแม้ว่าเราเป็นคนบาปเราเชื่อเรื่องนี้ แต่จริงๆตามความคิดของมนุษย์มานัสเสต้องได้รับโทษมากมายกว่า เมื่อกี้นี้ บุตรหัวปี ถวายบุตรหัวปีของเขาแก่ รูปเคารพ เป็นเครื่องเผาบูชา แล้วก็ผู้เผย พระวจนะอิสยาห์ ทุกประหารชีวิต เพราะ มานัสเส ทุกเรื่องทุกเรื่องเลื่อยทุกเลื่อยใช่ไหมครับทุกเลื่อย ทุกเลื่อยเป็นท่อนท่อนเป็นชิ้นชิ้น เป็นชั่วกษัตริย์ชั่วแต่ว่า เราเข้าใจอย่างนี้ครับว่า มานัสเสไม่มีคุณสมบัติ เขาต้องได้รับโทษจากพระเจ้าแต่ว่าพระเจ้า อภัยให้ เราเข้าใจอย่างนี้ครับ พระคุณพระเจ้า ยิ่งกว่า ความบาปของเรา
อาเมน
พระเมตตากรุณาของพระเจ้ายิ่งกว่า ความชั่วของเราและ พระเจ้า พอพระทัยเพราะ สารภาพบาป การกลับใจใหม่ของคนบาป เขา ทอมใจตัวลง พระเจ้าพอใจถึงแม้ว่าเขา เป็นคนบาปถึงแม้ว่าเขาเราไม่มีคุณสมบัติ เรื่องอาหับครับเรื่องอาหับคือว่า เหมือนกันครับ1พงกษัตริย์บทที่21ข้อที่25ถึง29 1พงกษัตริย์บทที่เมื่อกี้นี้ผมบอกว่าสองคนกษัตริย์สองคนกษัตริย์มานาเซ ระดับหนึ่งระดับสองกษัตริย์อาหับ ข้อที่
17
25ถึง29
อาจารย์บอกว่า
อ๋อสุดท้ายนะสุดท้าย
1พงกษัตริย์
อ๋อสุดท้าย
17ข้อที่11ถึง19ครับอาจารย์
ข้อที่1พงกษัตริย์บทที่21บทที่21บทที่21โอเค
ครับอาจารย์ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับอาจารย์
บทที่21ถ้าอย่างนั้นคุณ เต้งอ่านก่อนแล้วก็คุณแบงก็เตรียมหลังครับ
บทที่ 21 ข้อ 10
25ถึง 29เรื่องอาหับครับ
25 ไม่มีผู้ใดได้ขายตนเองเพื่อกระทำความชั่วในสายพระเนตรพระเจ้าอย่างอาหับ ผู้ที่ เยเซเบลมเหสีได้ยุแหย่ พระองค์ทรงกระทำสิ่งอันน่าเกลียดน่าชังยิ่งนักในการที่ดำเนินตามรูปเคารพ ดังคนอโมไรได้กระทำ เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเหวี่ยงออกไปให้พ้นหน้าประชาชนอิสราเอล และอยู่มาเมื่ออาหับทรงทราบพระวจนะเหล่านั้น พระองค์ก็ฉีกฉลองพระองค์ และทรงสวมผ้ากระสอบและถืออดอาหาร ประทับในผ้ากระสอบ และทรงดำเนินไปมาด้วยหนักพระทัย และพระวจนะของพระเจ้ามายังเอลียาชาวทิศบีว่า เจ้าได้เห็นอาหับถ่อมตัวลงต่อหน้าเราแล้วหรือ เพราะเขาได้ถ่อมตัวลง ต่อเรา เราจะไม่นำเหตุร้ายมาในสมัยของเขา แต่มาในสมัยบุตรของเขา เราจะนำเหตุร้ายมาเหนือราชวงศ์ของเขา
พระเจ้าพอพระทัยเพราะ การกลับใจใหม่ของ อาหับ อาหับด้วยมานาเสด้วยเป็นคนชั่วมาก แต่ว่าพระเจ้าพอพระทัยเมื่อคนบาปสารภาพบาปเมื่อคนบาปแสวงหาพระเจ้า สดุดีขอโทษครับ สดุดีบทที่51ข้อ17หน่อยครับ คุณแบงค์สดุดีบทที่51ข้อ17 51ข้อ17โอเคคุณแบงค์ช่วยอ่านหน่อยครับ
สดุดีบทที่ 51 ข้อที่ 17 คำอธิษฐานขอทรงชำระเครื่องบูชาที่พระเจ้าทรงรับได้คือจิตใจที่ชอกช้ำจิตใจที่สำนึกผิดและชอกช้ำนั้นข้าแต่พระเจ้าพระองค์มิได้ทรงดูถูกอาเมน
ถ้าเรา รู้สึกผิดถ้าเรา ทำบาป เราแสวงหาพระเจ้า ได้รับการอภัยบาปจากพระเจ้าเราอ่านอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกัน1 2 3 เครื่อง
เครื่องบูชาที่พระเจ้าทรงรับได้คือจิตใจที่ชอกช้ำ จิตใจที่สำนึกผิดและชอกช้ำนั้น ข้าแต่พระเจ้า พระองค์มิได้ทรงดูถูก
พระองค์พระเจ้าไม่ได้ทรงดูถูก ลูกาบทที่15ข้อที่7ครับ คุณแดงช่วยอ่านครับ
ลูกาบทที่ 15 ข้อที่ 7 คำอุปมาเรื่องแกะหายเราบอกท่านทั้งหลายว่าเช่นนั้นแหละจะมีความปรีดีในสวรรค์เพราะคนบาปคนเดียวที่กลับใจใหม่มากกว่าเพราะคนชอบธรรม99คนที่ไม่ต้องมาการกลับใจใหม่
คุณปุ่นช่วยอ่านครับ ทำไมพระเจ้า ยกบาปผิดของเราคือพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ยอมเสียสละเพื่อเราแล้ว เพราะฉะนั้นเพราะพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ เราได้รับการอภัยบาปจากพระเจ้า จากพระพิโรธ1 ยอห์นบทที่1ข้อ7ถึงข้อที่9ข้อ7ถึงข้อ9 1ยอห์นบทที่1ข้อ7ถึงข้อ9อ่านช้าๆหน่อยครับ
แต่ถ้าเราดำเนินอยู่ในความสว่าง เหมือนอย่างพระองค์ทรงสถิตในความสว่าง เราก็ร่วมสามัคคีธรรมซึ่งกันและกัน และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ก็ชำระเราทั้งหลายให้ปราศจากบาปทั้งสิ้น ถ้าเราทั้งหลายจะว่าเราไม่มีบาป เราก็ลวงตนเอง และสัจจะจะไม่ได้อยู่ในเราเลย ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม ก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา และจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น อาเมน
นี่คือพระคุณพระเยซูคริสต์ และ มานาเส รู้จักทราบว่าพระเยโฮวาห์ทรงเป็นพระเจ้าหมายถึงว่า ผมเข้าใจว่าเขาเข้าใจพระคุณของพระเจ้า พระคุณของพระเจ้าแล้วก็ข้อที่14ถึงข้อที่16เขาเปลี่ยนชีวิตครับ มานาเสเปลี่ยนชีวิตครับ เมื่อก่อนเขาทำชั่วมากมายหลังจาก เจอความทุกข์ยากแล้วเขาแสวงหาพระเจ้าสารภาพบาปกลับใจใหม่ เขารอดได้ หลังจากนั้น เมื่อก่อนเขาเป็น ผมลืม โพโร
เฉลย
เป็นเฉลย และกลับคืนดีอีกครั้งหนึ่งและ เขา เปลี่ยนชีวิตครับ การกลับใจใหม่ สารภาพบาปหมายถึงว่าเราพระองค์เจ้าข้าพเจ้าทำผิดอย่างนี้อย่างนั้นขออภัยให้พระเจ้า อภัยให้ครับ โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ด้วย เราต้องเข้าใจ มานาเสชีวิตมานาเส เปลี่ยนชีวิตของเขาครับเปลี่ยนชีวิตของเขาคริสเตียนคือว่าเปลี่ยนชีวิตครับคนที่กลับใจใหม่คือว่าต้องมีหลักฐานครับเปลี่ยนชีวิตครับเราทำบาปแล้วก็เราก็สารภาพบาปได้เราได้รับการอภัยบาปได้และเปลี่ยนชีวิตครับเปลี่ยนชีวิต มานาเสเปลี่ยนชีวิต เขาเลี้ยงดูประชาชนเขา ให้ดีๆเขาเปลี่ยนชีวิตเขาหลังจากนั้นเขาไม่ เคารพนับถือรูปเคารพ เขานับถือพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้น เดี๋ยวนี้ เราบางที่เราทำบาปมีบาปใหญ่เราสารภาพบาปแด่พระเจ้าได้ด้วย ต้องเปลี่ยนชีวิตก็ต้องเปลี่ยนชีวิต ไม่ใช่ทำบาปเหมือนเดิมนี่ไม่เป็นไม่พร้อม สารภาพบาปพี่น้องก็ต้องคริสเตียนคือว่าต้องเป็นคนใหม่ ต้องพยายามเป็นผู้ใหญ่เต็มที่
อาเมน อาเมน
ไม่เหมือนชีวิตไม่เหมือนเดิมครับ มัทธิวบทที่3ข้อที่8 คุณแบงค์ช่วยอ่านไหมครับ
แมทธิวบทที่3ข้อที่8ยอห์นผู้ให้รับบัพติศมามาประกาศ เหตุฉะนั้นจงพิสูจน์การกลับใจของเจ้าด้วยผลที่เกิดขึ้นอาเมน
นี่ชีวิตคริสเตียน ชีวิตคริสเตียน ข้าพเจ้าได้รับชีวิตนิรันดร์แล้วข้าพเจ้ารู้จักพระเยซูคริสต์แล้ว ข้าพเจ้ามีสิทธิ์ที่เข้าแผ่นดินสวรรค์ได้โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ถูกต้อง ด้วย เปลี่ยนชีวิตครับเปลี่ยนชีวิต จงเกิดผลดี จงเปลี่ยนชีวิตเหมือนกับ พระลักษณะพระเยซูคริสต์ ต้องเป็นผู้ใหญ่เต็มที่เปลี่ยนชีวิตครับ เหตุฉะนั้นจงพิสูจน์การกลับใจของเจ้าด้วยผลที่เกิดขึ้น ท่านทั้งหลายเป็นคริสเตียนหรือถ้าอย่างนั้นจงพิสูจน์ ด้วยผลของเจ้า พระเยซูคริสต์ด้วยพระเจ้าด้วย คนทั่วไปด้วยสนใจ ผลของเรานี่คือการกลับใจใหม่นี่คือสารภาพบาป เมื่อก่อนข้าพเจ้า เบื่อขี้โกหก เป็นคริสเตียนแล้วข้าพเจ้าพยายามพ้นจากเป็นขี้โกหกนี่คือพิสูจน์ของเรา เฉพาะผม ข้าพเจ้ากลับใจใหม่สารภาพบาปคืออะไรหนึ่งคือว่า ถึงเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าไม่รู้จัก พระผู้สร้างโลก ข้าพเจ้านับถือ สิ่งอื่นๆนี่สารผม หนึ่งถึงเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าไม่รู้จักพระผู้สร้างโลก ไม่สนใจพระผู้สร้างโลกสองคือว่า เรื่องทำบาป ทำบาปอย่างนี้อย่างนั้น และสารภาพบาป สาม และสุดท้ายผมเข้าใจ ข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ามี ลักษณะ บาป เราลดจากความบาปไม่ไหว ถึงแม้ว่าข้าพเจ้าเป็นคนบาปแต่ว่าพระเยซู ยอมตายแทนเรา ข้าพเจ้าทราบพระคุณและ อยากจะเปลี่ยนชีวิต นี่คือการกลับใจใหม่ของผม ถึงเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าไม่รู้จักพระผู้สร้างโลก ข้าพเจ้านับถือ อื่นที่สองคือว่า เรื่อง ความบาปเรื่อง ความชั่วของเรา สามกว่าแล้วก็ข้าพเจ้ารู้ครับ ทำไมข้าพเจ้าทำบาปทำชั่วว่า เมื่อผมเป็น ทารก ข้าพเจ้ามีลักษณะ ความบาปอยู่ในใจของเราข้าพเจ้ารอดไม่ได้ข้าพเจ้าอิสระเสรีภาพจากความบาปไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าต้องการการอภัยบาปของพระเจ้า ข้าพเจ้าต้องการ พระโลหิตของพระเยซูคริสต์เท่านั้นข้าพเจ้ารอด ไม่ได้โดย การกระทำของเราข้าพเจ้ารอด ด้วยการกระทำของเราไม่ใช่ รอดโดยทรัพย์สมบัติของเรารอดโดยการกระทำของเรารอดโดยความพยายามของเรารอดโดยสติปัญญาของเรารอดโดย ช่วยคนยากจนไม่ใช่ไม่ใช่ การกระทำของเราทั้งสิ้น ช่วยให้ข้าพเจ้ารอดจากความบาปไม่ได้ พบพระเจ้าไม่ได้ แยกจาก พระพิโรธของพระเจ้าไม่ได้ ข้าพเจ้าสู่สวรรค์ไม่ได้โดยการกระทำโดย ทรัพย์สมบัติโดยเงินโดยกำลังโดยสติปัญญา ของเรา เพราะฉะนั้นข้าพเจ้า สารภาพบาปข้าพเจ้ากลับใจใหม่ข้าพเจ้าอยากจะรู้จักพระคุณของพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้น พี่น้องเราอธิษฐานด้วยกัน วันนี้เราสารภาพบาป รู้จักถ้ารู้จักพระคุณของพระเจ้าเพราะพระคุณของพระเจ้าเราขอบพระคุณพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อีกข้อหนึ่งคือว่า เราขอบพระคุณแด่พระเจ้าเพราะ เรื่องอดีตเรื่องอดีต3 ปีที่ผ่านมา5 ปีที่ผ่านมา ข้าพเจ้ามีความปรารถนาใหญ่ ทุกคนมี เราขอบพระคุณเพราะเรื่องนี้อีกครั้งนึง เราอธิษฐานด้วยกันประมาณ1 นาที2 นาทีด้วยกันครับ คุณปุณอธิษฐานเพื่อเราอีกครั้งหน่อยครับ
สาธุการแด่พระเจ้า เราขอบคุณพระองค์ ในพระคุณความรักมั่นคงของพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เมื่อพระองค์ได้ทรงโปรดเรียกให้เรามาอยู่ในร่มพระคุณของพระองค์แล้ว ขอพระองค์จะทรงโปรดเมตตาเปิดตาใจให้กับเราได้เรียนรู้และได้รับรู้ถึงพระคุณของพระองค์ด้วย ขอให้เราที่จะมีใจถ่อมและขอบพระคุณของพระองค์ไม่ว่าจะเจอเรื่องร้ายหรือเรื่องดี ขอให้เราขอบพระคุณพระองค์ก่อน ข้าแต่พระบิดาเจ้า และพระองค์ได้ทรงโปรดเรียกให้เรามาเป็นลูกของพระองค์ ขอพระองค์จะทรงโปรดให้เราทุกคนที่อยู่ที่นี่ได้เตรียมหัวใจของเรา เตรียมตัวของเราที่จะรู้จักพระคุณของพระองค์เพิ่มมากขึ้น และขอให้เราที่จะพิสูจน์การกลับใจใหม่ด้วยชีวิตของเรา ให้เราที่จะพ้นจากความผิดบาป ให้เราที่จะออกจากบาปเหล่านั้นด้วยความยำเกรงพระเจ้า ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอพระองค์จะทรงโปรดเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราใหม่ ขอพระเจ้าจะทรงโปรดเข้ามาแทรกแซงภายในจิตวิญญาณของเรา และขอให้เราได้รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจและเราจะเป็นคนใหม่ในพระคุณของพระองค์ ข้าแต่พระบิดาเจ้า เราขอฝากพี่น้องของเราไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน